พรก็รวมเบิดแม่นบ่
โดยรวมหมดทางเสาทางนั้นก็สองล้านปลาย ได้เอา
เป็นขา
เอาข้าวได้
อ๋อ
อ่ะ
โดยกราบสำบายดีและสวัสดีเนาะแฟนพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วแฟนพี่น้องเนาะโดยพ่อพ่อนี่เนาะก็มาเฮือนสาวพรเพิ่นเนาะแฟนพี่น้องเอ้ยโดยสาวไลก็มาถามข่าวถามข่าวเนาะเป็นจังไดแน่เนาะทางสาวพรเพิ่นเนาะคือว่าได้ยินข่าวดีว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาเรื่องการเฮ็ดเฮือนเนาะแฟนพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะตอนนี้ก็พอดีเลยแฟนพี่น้องเนาะพอดีเห็นอ่าทางรถเพิ่นมาส่งบล็อกเนาะโดยว่ามาส่งเสาให้ให้สาวพรนั่นแหละแฟนพี่น้องเนาะโดยป้าจังใดเข้าไปติดตามรับชมหรือว่าไปแสดงความยินดีหรือว่าดีใจนำสาวพรเพิ่นก่อนเนาะที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาอ่าเทพื้นเฮือนให้แหละเนาะแฟนพี่น้องเอ้ยโดยป้าจังใดก็เข้าไปรับไปชมกันเลยโอเคแฟนพี่น้องเนาะเรียมาเฮือนสาวพรในมื้อนี้ก็ป้าแฟนพี่น้อง คือเห็นกองแห่กองทรายเนาะแฟนพี่น้องเอ้ยเนาะโดยแล้วก็มีรถอ่ามาส่งเครื่องน้ำแฟนพี่น้องเอ้ยโดยอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปถามสาวพรเพิ่นก่อนเนาะอืมโอเคสามสาวสบายเด้อโดยสบายดีสาวทรายสาวลายป้าโตเจอสามสาวอยู่นี่เนาะอืม โดยมาวันนี้คือเห็นแห่ก็เห็นทรายมานี่บ่
สั่งมาเตรียมไว้สิเทพื้น
บ่
โดย
เออหรือว่าเป็นอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
ผู้ใหญ่เพิ่นซอยแต่แบบแบบว่าแรงงานแบบอันนี้อิหยัง
แบบว่าที่ว่าสิ
แบบ สิเทพื้นน่ะเด้สิจ้างคนเทพื้นนั่น
อืมแต่ว่าเป็นเงินทางผู้ใหญ่ทางใดฮู้บ่
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
โดย
ฮู้แต่ว่าเพิ่นฝากมาช่วยเหลือเนาะ
โดย
อ๋อโดย
เอ้าก็บ่ฮู้แหล้วเพิ่นบ่ได้บอกมาเนาะแบบว่าบ่ได้ติดต่อแบบว่าตรงมาทางเฮานะเห็นแต่เพิ่นว่า
<laughs> เออบ่ เอ
ผู้ใหญ่ใจดีแม่นแล้วก็นำ
อ อืม
บ่าวลาว
อ๋อหากฮู้แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะหากสิว่าเพิ่นสิคิดในฐานะหยังเราก็บ่ฮู้คือว่าแหละเนาะเพราะว่าเรา
โดย โดย
ยังบ่ได้คุยกันจักเทื่อบ่
บ่ได้คุยกับเพิ่นบ่
หยังแบบว่าเออเฮา
ถือว่าเพิ่น แม่นเพิ่นแบบเฮ็ดให้ของเพิ่นซื้อได้จ่ายให้เบิดเลยบ่เนี่ย
อ่าเพิ่นพี่น้องเอ้ยพู้ เพิ่นเอาเสาลงมาเนาะ
บ่อันนี้ของเฮาเองอันนี้
โอ้แต่ว่าเพิ่นช่วยแต่เทพื้นบ่
อ๋อ
โดย
อันเสานี่เพิ่นเอามาไปได้ซะนี่เสา
เฮาและสั่งเอง
เจ้าสร้างเองบ่
แบบว่าของเพิ่นสร้างเองเด้
โดย
อ๋อเป็นเสาน่ะเจ้าสร้างเองเจ้าสิมาเกาะแบบใดน่ะ
โดย ก็ออกมาทางหน้าอันนี้
อ๋อเกาะบ่อนยืนนี่บ่
โดย
อ๋อโดยโดย
แน่
อ้าแพ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเนาะ
ตกไปแล้ว
<laughs>
กำลัง
อ๋อแบบดินบล็อกดินหยังเด้ซะ
ฮะก็
ดินบล็อกเด้
สั่งมาสิก่อห้อง
ของเจ้าเองบ่
โดย
อ๋
สั่งเองบ่นี่
โดยสั่งเอง
อ
อืมก็คืออันว่าเพิ่นช่วยเพิ่นช่วยแต่ว่าเทพื้นเนาะ
โดย
เพิ่นช่วยในงบเท่าใดล่ะ
อืม
อันบอกว่ามีแต่มีแต่เฮาซื้อปูนเนาะซื้อปูนแล้วก็สิจ้างสิจ้างคนซอยอะนะประมาณหกล้านห้า
ช่วยในงบหกล้านห้าบ่
หกบาทเออหกบาทเออ
บ่หรือว่าอันที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหั้นนะช่วย
โดย แปดล้านห้านะเขาคิดแปดล้านห้า
อืมแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เพิ่นซอยนี่เนาะ
โดย
แปดล้านห้า
เออหากแต่ตัวอ่าเจ้าสั่งมาเองนี่
โดย โดย
เบิดงบเท่าใด
อันนี้สองล้านปลายบ่
อ๋อ
ประมาณนี้แหละมีแต่เสากับบล็อกซื่อๆแล้วก็หินหินกับทรายนี่ก็ของเฮาเองเฮาสี่ล้าน
อืมอือๆ
สั่งมาแต่ว่าหินเพิ่นยังมายังบ่ฮอด
โดยโดยหากแต่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นนี่สิซอยแบบเทพื้นเทหยังให้ซื่อ
โดย
อ๋ออันนี้น่ะเป็นแบบว่าของสาวพรเพิ่นสั่งมาเองนี่เนาะ
โดย
อ๋อโดยสร้างนี่สร้างเฮิงบ่ได้ซะนี่
สั่งมาวังสองสามมื้อคือหลังนี่แหละ
อืมอืมๆสาธุพี่น้องเนาะ <laughs> มามื้อนี้ก็ดีใจนำสาวพรเนาะ
โดย
แม่น
อ่าทั้งเรือนทั้งซานก็คือว่าแหละมีทางผู้ใหญ่ช่วยเทพื้นเรือนก็ดีใจเนาะ
โดย
แล้วก็เออ
ได้สานต่อเนาะเรือน
โดย
เราก็
นี่ให้มันแล้วสักที
โดย
สิได้สานต่อขึ้นมาอีกแม่นบ่
ได้เนาะ
โดย
ก็เราก็ได้ซื้อเติมเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
ก็ยังไคกว่าได้แม่นบ่ไคกว่าบ่มีผู้ช่วยเข้ามาเนาะ
แม่น แม่น
อา <laughs> ก็คือเว้าแหละเรือนเราก็ถือว่าอยากมีผู้ใหญ่ช่วยอยู่ได้หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
โดย
<laughs> อยากอยู่ได้ได้ล่ะวะเออว่าซั่นซะ
<chuckles>
ก็หลายปีเติบแล้วเนาะที่เฮ็ดไว้
<laughs> โดย
โดยคัน
ประมาณจักปีอะ
โอ้ห้าหกปีพู้นแหล้วคันบ่กว่าเนาะโดนเติบแหล้ว
อืมบ่แล้วก็เฮ็ดตั้งแต่ยังบ่ทันได้ปะกับพ่อของลูกเนาะ
แม่น
อืมจักห้องก็สะพรเรือนเจ้า
สองห้อง
สองห้องคำว่าเกาะเสี่ยงมาก็เป็นสี่นี่สามเนาะ
โดย
อ๋อเพื่ออาจจะไปทางหลังบ้านอีกห้องหนึ่งเป็นสี่แล้วบัดนี้ <laughs> โดยเว้าบ่ได้แล้วอนาคตข้างหน้าเนาะ
เว้าบ่ได้ โดยให้แล้วหลังนี้ก่อน <chuckles>
อืมอืมๆโดยโดย
มันก็อาจสิบ่ได้ยินกันแน่เนาะเพราะว่าทางหลังนั่นก็สิเป็นโรงสีเนาะ
โดย
ข้างหลังเป็นห้องสีอันนี้ว่า
โดย
ทางหน้าก็สิเป็นเสียงรถใหญ่
เสียงรถเนาะ โดยเสียงรถอาจจะ
ก็บ่ได้ยินเสียงปานใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ
บ่ได้ยินเสียงปานใด โดย
ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
พอแล้วบัดนี้คือทางผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยเหลือเจ้าเข้ามานี่ก็คือว่ามีแนวขัดข้องบ่หรือว่าแนวใดข้อยได้ยินคร่าวๆ
อันนี้เพิ่นมาซอยแล้วเนาะเพิ่นมามอบให้แล้วมื้อนี้แล้วก็ต่อไปก็เพิ่นก็ว่าจักเพิ่นสิซอยมื้อใดก็ว่าเพิ่นว่าสิซอยอยู่แต่ยังบ่ฮู้ว่า
อ๋อ อื หากแต่เพิ่นช่วยเบื้องต้นนี่ก็คือแปด แปดล้านบ่
โดย
อ๋อและคือเราได้ยินอ่าทางช่องอ่าบ่าวลาวบ่
โดย
คือเพิ่นมาบอกข่าวดีบ่
โดย
บอกข่าวดีเรื่องหยังอะนะ
มาซอยนี่แหละ
มาซอยนี่นะ
โดย
หากแต่ปัญหาเกิดขึ้นเพราะหยังจะคือว่าเกี่ยวกับเลขบัญชีหยังซักอย่าง
จักอิหยังเราก็บ่เข้าใจเนาะเห็นเพิ่นเว้าว่าเงินนั้นโอนเข้าบัญชีแล้วแต่ว่าเราไปเบิกไปถอนน่ะมาบ่ได้เห็นแต่ว่าบัญชีเป็นหยังว่าถึงหยังก็ถึกอายัดบ่อิหยังเราก็บ่เข้าใจเห็นเพิ่น
โอ
อ๋อบัญชีถูก
ว่า
้
อายัด ถูกอายัด
แม่น
แล้วแล้วก็บัญชีถูกอายัดนี่แบบว่าเงินเข้ามาในบัญชีได้แต่ถอนออกบ่ได้จังซี้บ่
โดย
อ๋อโดยแล้วบัดนี้อันเงินที่ว่าถูกอายัดนี่แบบเงินเป็นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาบ่
โดย
อ๋อโดยโดยแล้วบัดนี้เจ้าก็มีทั้งข่าวดีทั้งข่าวร้าย <laughs> ปะปนกันไปเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยแสดงคนเรามันก็บ่รู้อนาคตเนาะมันก็มีมื้อดีมื้อบ่ดีว่าซั่นซะเนาะ
โดย โดย
โดยหากถึงสิมีข่าวร้ายก็มีข่าวดีเข้ามาอยู่แม่นบ่
โดย
คือผู้ใหญ่เพิ่นสิมาต่อเติมเรือนให้เนาะ
โดย
ว่าเทพื้นเรือน
โดย
ปีนี้ก็สะพรคิดว่าสิเฮ็ดแบบแล้วเลยบ่ปีนี้
ก็ฟังไปนี่เนาะจักสิแล้ว <laughs> โดยได้เท่าใดก็เฮ็ดแบบตามงบเราแหละ
ว่าแล้วก็เอาส่ำงบมีเนาะ เอองบมีส่ำใดก็เอาส่ำนี้ก่อน
โดยถ้าบ่แล้วก็ปีหน้าเอาใหม่
เออ โดยถ้าบ่แล้วก็ปีหน้ามีงบก็เอามาอีกเนาะ
โดย
ก็คือสั่งทรายมาหลายๆจั่งซี้นี่เอามาแบบเอามาสาบบ่
โดย
แม่นสิมาสาบมาเทพื้น
มาสาบมาเทพื้นอืมทางเฮได้บ่ได้สั่งบ่ซะ
แม่น เพราะว่าเราก็ มันมายังบ่ฮอดแบบรถเขาเจ้าเพนั่น
อ๋อ โดยรถเพยังมาบ่ฮอดอยู่
โดย
อ๋ออ๋อๆๆป้าบล็อกนี่เจ้าส่งสั่งมาจักร้อยน่ะบล็อก
สามร้อย
สามร้อยก้อน
โดย
ก้อนละเท่าไรสะพอ
สามพัน
ก้อนละ สามพัน กีบ
โดย
ป้าก็ถือว่า
ตกอยู่ สามล้านแม่นบ่
<laughs>
เท่าใดเด้อ
ก็บ่รู้ว่าเท่าใดเนาะสะพรก็รวมเบิดแม่นบ่
โดยรวมหมดทั้งเสาทั้งอันนั้นก็สองล้านปลาย
คือสิกลายอยู่
อืมทั้งเสาทั้งบล็อกเนาะ
โดย
หากแต่ทรายนี่สั่งมาต่างหากแล้ว
โดยทางมาต่างหาก
เออเออๆๆโอ้ดีใจเด้บัดเรามามาบัดหน้าบัดในต้องได้ขึ้นเรือนสาวพรแน่นอนข้อยว่า
โอ้ยสาธุให้ได้ขึ้นแน่
เออเราก็ต้องอัปเดตทีละขั้นตอน
ได้ขึ้นนะที่เจ้าได้มาแล้วนะได้ขึ้นนะ
เออไปพาเราย่างเข้าไปเบิ่งนำบ่ในเรือนเจ้าน่ะแบบแบบใดแน่
ก็ยังบ่ทันได้ฮอดไสดอก ก็ว่า
อ๋อสิได้คั่นห้องคั่นหยังนำอยู่บ่สาวพร
ก็ว่า แม่นสิสั่งบล็อกมาก็สิมาคั่นห้องนี่แหละ
โอ
มาก่อห้องห้องหนึ่ง
้ อาๆๆแล้วเจ้าสิเฮ็ดห้องแบบใดบัดนี้น่ะห้องแบบอ่าส่วนตัวเฮ็ดกั้นจักห้องหั้นนะ
เอาห้องเดียวพอ
เอาห้องเดียวพอ
ห้องนั่นบ่
โดย แม่นก็แล้วแต่เพิ่นจักสิคั่นอยู่บ่อนใด
อื ม โดยถ้าแน่ๆก็คือสิกั้นคั่นห้องน่ะตัวนั้นเนาะเพราะว่าทางนี้เป็นทางเดินประตูออกประตูเข้านะเนาะ
น่าสิคั่นห้องแล้วมั้ง แม่น แม่นแม่น
เออโดยโดยอันนี้ได้ซะอันทางนี้อันก็เสียออกนี่สิเฮ็ดแบบใดนี่
ก็สิปล่อยโล่งแบบนี้ละมั้ง
อ๋อปล่อยโล่งเลยเนาะ
แม่น
อืมโดยอาเป็นอ่า เฮ็ดคือเรือนก็แบบเอาดินปูนเฮ็ดเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่ามุงหลังนี่เข้าประตูแล้วก็เทพื้นนี่ก็นอนได้เด้อ
อืม
โดย <chuckles>
อยู่ได้เนาะ
แม่นๆมีแต่มุงหลังคาแล้วก็เทพื้นแล้วก็อ่าประตูประตูเยี่ยมโปร่งเยี่ยมเนาะเราก็หาแนวอื่นโปะเอาก่อนแม่นบ่
โดย
อ๋ออ๋อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้คักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถึงขั้นยังบ่ทันแล้วขึ้นมาง้อยเบิ่งโลดห้วยเอิงเติงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าหลังบักใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืม
หลังใหญ่แฮงเนาะ
อือๆๆๆก็คือเว้าแหละเนาะคนเราบัดอ่าเวลาได้ก็ได้นะพริบตาเนาะ
โดย
เออแบบเวลาอ่ามีผู้ช่วยเหลือเข้ามาจั่งซี้มันก็ฮ้วยดีใจเด้อเราก็ได้
สิแล้วไวแหล้วคันมีผู้ช่วย
<laughs> เออ
<chuckles>
โดยโดยก็คือเว้าแหละเพิ่นช่วยส่ำนี้เนาะอาจจะเราเฮ็ดไปมันยังบ่แล้วอาจจะมีผู้ช่วยเหลือเข้ามาอีกก็มีแม่นบ่
โดย
ผู้ลางคนอาจจะคิดแบบว่าเอ็นดูสงสารเราซะแบบเราก็อยู่กับลูกกับหยังเนาะ
โดย
ที่อยากให้เราอยู่เรือนอยู่ชานเป็นของตนเองหั้นนะ
โดย
อืม
ก็ยินดีนำสาวพรเนาะ
ดีใจนำเด้อสาวพรเด้อ
โดย <chuckles>
มาช่วยเหลือเนาะ
โดย
<laughs> โดย
ดีใจนำหลายๆ
อาสิได้ไปช่วยเพิ่นขนบล็อกอยู่บ่นี่
บ่ได้ช่วย <chuckles>
อ้าวเป็นหยังน่ะ
เพิ่นขนลงมาเองเพิ่นบ่ให้ไปช่วยดอกโดย
ให้เพิ่นขนเองบ่ อ๋อบ่แล้วก็เพิ่นบริการเองเลย
โดย
อืมอือๆโอ้ดีเด้เนาะเฮ้ย
แม่น
เพิ่นมาบริการถึงบ้านถึงช่องเนาะแถมขนลงให้อีกโอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้อยอยากเห็นสาวพรโชว์กล้ามหน่อยนะจักหน่อยหนึ่ง
โดย
<laughs> โดยเพราะว่าข้อยได้ยินข่าวว่าทางลาวยกกระสอบข้าวก็ได้นะก็สิว่านะ
แม่นบ่
ยกได้น้อย
กล้ามปานนั้นบ่
เออ
หนึ่งหั้นแหล้
บ่เอ
วยกหลายก็บ่ได้ดอกเนาะ
อ ไปซะออกไปเบิ่งสาวพรเพิ่นยกดินบล็อกอีกก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หน่อยหนึ่งเนาะ
อีกหน่อยหนึ่งโอ้ยสิบ่ให้ช่วยบ่น้อ <laughs> โดยพู้นน่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่แม่นเขาเจ้าอันนั้นเอาลงมาจาก
อืมดีใจนำสาวพรเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเรื่องเฮ็ดเรือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็บล็อกอ่าพวกบล็อกพวกเสานี่ก็เพิ่นเป็นคนสั่งมาเองเนาะหรือว่าเงินเพิ่นออกเองแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ช่วยเฮ็ดอ่าเทพื้นเรือน
แม่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม
ทางเราก็สิได้เข้ามาแสดงความยินดีนำสาวพรเพิ่นเนาะ
โดยมาแสดงความดีใจนำสาวพรเพิ่น
สาวพรรู้สึกว่าดีใจแรงส่ำใดส่ำบ่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้นะถึงขนาดนั้นบ่
<chuckles> ก็ ดีใจแน่เนาะก็รางวัลที่หนึ่งก็ยังบ่ฮอด
บ่ส่ำดอกเนาะ
<laughs>
ก็
โดยโดย
ก็ดีใจได้เพิ่นช่วยได้ส่ำนี้ก็เนาะถ้าเราหาเองก็โอ้เพื่อสิได้ก็
อืม ถือว่าหลายเติบเนาะเพื่อสิได้ส่ำนี้แม่นบ่
หลายเติบแหล้ว โดย
เพิ่นสิถอยก้นเขาบ่นี่เนาะคือว่าได้ข้อยว่าย้านถอยเขาอยู่นี่
เนาะเพิ่นสิเอา
เออ
เข้ามา
อึบโอ้
โอ้
โอ้เนาะ
สามร้อยก้อนนี่บ่แม่นน้อยๆเด้เนาะ สองร้อยบ่แต่ข้าวตะกี้อันนี้ก้อนละห้าร้อยบ่สาวไล
อื ม สามร้อยกีบตะกี้น่ะสามร้อยสี่ร้อยกีบ
สามร้อยสี่ร้อยเนาะเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
สามพันบ่สะพรก้อนหนึ่งนะ
แม่นสามพัน
อ่ะลักหัวน่ะสิได้อยู่บ่บ่โอ้
ก้อนหนึ่งสามพันแล้วสมัยนี้เนาะแต่ว่าไผเฮ็ดเรือนวิทย์ก่อนตะกี้ก็แม่นวิทย์เนาะ โอ้หัวสะพรฮัก
อึบเออจอด
อ๋อเพิ่นสิเอาวางใส่ดินทรายได้บ่
ฮะ
วางใส่นี่ได้บ่
พอแล้วเขาว่างข้างนอกพอแล้ว
อ๋อ
<laughs> โดยอาสาพรก็ซอยเพิ่นขนบกลงเนาะ
ก็สิได้
โดย
กล่องใช้เด้
มาแม่นายอำเภอ
ซอย
เข้ากล้องนี่
อื
<laughs>
มให้พี่น้องไปแหละ
มาแม่
โอ้
วางใช้บัดนี้
คนใช้เนี่ยกล่องใช้เนี่ย
ตกแล้ว เออ
วางเจหัวแม่แม่เพิ่นบอกเนาะ
โอ้เป็นอยู่ดอกเนาะคนบอกเลยเนาะ
เป็นไรสาพรนักบ่
นักบ่นักบ่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะ
ฮะ
ถึงสินักก็พอใจเฮ็ดนะเนาะเป็นของเฮาแหละเนาะ
โดย
<laughs> โดย อ่าเพื่อนพี่น้องเอ้ย
ก่อน
อ่า
เอาที่ละสองก้อนเลยนะเก่งเก่ง จังหน่อยคำว่ามีปูนนะสิโซ่ปูนนะจังหน่อย
อ่ะ
บ่แม่น
เป็นจั่งใดเอา
เห็ดเป็นขา
เอาข้าวได้
<laughs> อ๋อ้
โอ
ขาละ
เพิ่นให้วางเต็งกันจังซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งบัด อ่ะ
อย่ามันบ่ล้มดอก
ตกเด้ ฮะ
<laughs>
ตกเด้พ่อใหญ่เอ้ย
บ่เป็นเรียนบ่เป็นคือเพิ่นบ่สะพร
เออ
มา
เลี้ยงบ่เป็นคือเพิ่นเนาะสะพรเนาะ
นี่
แล้วลมบอล
เอ้าเฮ้ย
นั่น ล้มแล้วหัน
ออกมาซะสะสะพรเด้อเรียนบ่เป็นนะ
อันนี้ แม่เคยเห็นเอง
เออ
เออ
เอาไหม
เกะกะแล้วเนาะ
เออพอดีเกะกะเพิ่นบ่
โดย พอดีเกะกะเพิ่นเนาะ
เพิ่นพาเอาได้ฮะ
เป็นที่ได้สะพร
ฮะ
เป็นที่ได้นักอยู่บ่
บ่ก็ธรรมดายกได้อยู่
เออคำว่าเพิ่นให้ไปเฮ็ดนี่เฮ็ดได้บ่ซ้ำนี่
ได้ได้
ได้เนาะเออโดยโดยแม่พี่น้องเอ้ย ป้าสร้างสามเสาเสานี่ต้นหนึ่งเท่าไหร่ก็สะพร
ต้น ต้นไทยวะ
จำบ่ได้บ่
ต้นไทยเอาไปสั่งแหละ เสานี่นะสี่แสนป่ายบ่ สี่แสนเสาตัวนึง
ต้นหนึ่งสี่แสนซะ
โอ้ต้นละสี่แสนเก้า
เลย
อืม
จักแมตรอีสาวพร
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
เลย
อืม ห่วยคำว่าเอามาเฮ็ดเฮือนนี่สามเมตรนี่ห่วยก็ต่ำได้เนาะมีบ่เล่ได้เนาะ
เฮา บ่มามาต่ออีกเด้บัดนั้นเฮาสิต่ออีก้
โอ สิมาต่ออีก
แม่น บัดนั้นก็เฮามาต่ออีก
เขาเธอก็บอกแล้วก็สามเมตรห้าสิบเสานี่
เลย
อืม เห็นว่าผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็คือง่ายได้สะพรเอ้ย
มืออาชีพเนาะ
โดยโห
แม่น
เอ อ ดินบล็อกนี่สร้างเฮือนไผก่อนสะพร
อ้าวบัดนี้บูจักชื่อเพิ่นแล้วบัดนี้หั่น
อ้าวบาดนี้บ่ต้องจ่ายเงินเด้อเพิ่นบ่จักชื่อเด้อ เพิ่นว่าบ่จักชื่อว่าสร้างเฮือนไผบ่จักว่า
จักห่านนี่ยังลืมแล้วบัดนี้ สุขสันต์
ชุกสัน
ห่าน
โอ้ห่านนางชุกสัน
เออเบิ่งในเสื้อนี่ใช่
โอ้ได้เสื้อเพิ่นหั่นเด้เสื้อก็ว่าบ่ทันได้แล่นซ้ายแล่นขวา
โอ้ ยแหนมเห็นหันซ้ายหันขวาก็บ่เห็นเนาะ
โดยโดยโอ้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เทื่อหน้าเอาเสื้อมาแจกนำแม่จังฮู้เนาะ
เออ
เออเอามาสิมีของแถมนำอยู่บ่นี่
แม่นเนาะ
อ้าวคือว่าจังซั่นเลย บ่เออมันต้องแถมเสื้อได้เขาจึงฮู้ว่ามาแต่ห้านใดห้านใดเนาะ
แม่น
เออ <laughs> โดยโดยโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้แหละคนเฮามันทำบุญมาด้วยวาสนาเนาะแข่งเฮือแข่งได้แต่แข่งบุญวาสนาแข่งกันบ่ได้ได้เนาะสะพร
โดย
อ่า อ้าผมพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเบิดแล้วว่าซั่นสามร้อยก้อนพี่น้องเอ้ยก็คือว่า อ่าเกาะตอกมานี่ก็สิเฮ็ดห้องน้ำนำอยู่บ่
เปิดกับปิดเสียงของสีกัน
เกาะระเบียงซื่อๆและสิเกาะแต่ห้องซื่อๆสั่งมาเกาะห้อง
อืมเกาะห้องนอนน่ะก็เกาะเสียหยังออกมาได้ซื่อเนาะ
โดย
แต่ว่าห้องน้ำ
อืมโดยพี่น้องเอ้ย
ใช้นำกันกับแม่เนาะ
เอ๊ยยังบ่ทันเว้า <laughs>
ห้องน้ำก็ใช้นำกัน
เอาไว้ก่อนเนาะ
เอาให้หลังคาให้มันแล้วก่อน
เอ้ยเออ
เอาทีละอย่างเนาะ
โดย
ใครแน่เนาะบัดนี้โรงสีเพิ่นก็ปิดแล้ว
โดย
บ่ค่อยได้ยินเสียงดังปานใด
โล่งหูเลยเนาะสาวสาย
แม่นโล่ง
ตะกี้นั่นตะกี้น่ะเป็นสีบ่
แม่นทั้งโฮมสีทั้งเสียงรถแน่
เออโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่ายังหลายอยู่เนาะ หลายเติบเลยเฮ้ย ที่นี่แหละซองเนาะก็เลยหันมาทางนี้
หัน <laughs> แดดส่องปุ๊บแล้วก็
อ่า นั่งลงสะพอเด้อเฮาก็เออ
อ้าวนั่ง
มันยืนเนาะโอ้
เมื่อยยืดแล้วบ่
วะ ก็นั่งนั่นแหละเฮ้ย ป้าโธ่ดีใจดีใจเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดอันบัดนี้เฮ็ดนี่สิได้จ้างสร้างนำบ่
จ้างนำ
จ้างสร้างทางใดบัดนี้
ในบ้านนี่แหละ
จ้างสร้างก็แพง
เพราะว่ามีหลายอยู่เด้หลายคนนะสั่งในบ้าน
แพงอยู่บ่เพิ่นเอา
ฮะ
เพิ่นเอานี่เพิ่นเฮ็ดนี่แพงอยู่บ่สิ
ก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นก็สิแพงเติมเนาะตามแบบ
อ๋อ
แม่น
เพิ่นไปรับจ้างหั้นแหล้วก็ถามเพิ่นเพิ่นเอา
โอ
แพงเติบ้เดะ
นำเท่าใด
ตามเงินขึ้นน่ะเนาะ
โดย
บ่แล้วก็เฮ็ดเรือนมันก็บ่แม่นง่ายๆเนาะ
โดย
โอ้ถ้าไผบ่มีเงินนี่ก็คือว่าแหละบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้าคนใดที่แบบว่าเออมีเงินหมุนเวียนนำแน่เนาะถึงได้เรือนแม่นบ่
โดย โดย
อืมๆ สร้างก็เพิ่นสิเอานำบ้านเพิ่นเองให้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิคิดนำเราเท่าใดเนาะ
โดย
มีแต่ กั้นห้องกับเทพื้นกับอ่าฉาบหยังชื่อแล้วบ่บ่
เรือนเนาะ
โดย
หลังคาเด้ฉันยังบ่ได้เว้า
อืม
ยังยังบ่ทัน
ว่าจะ
<laughs>
แต่ว่าสิเอาสาบก่อน
ยังบ่ทัน
โดยก็ยังหาอยู่
อืม โดยบ่ได้หลังคานี่ไว้มันหลังบ่
โดย เพราะว่างบยังบ่ฮอดพู้น
อืม
<chuckles>
เออเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยอันนี้น่ะสิหลังคานี่เจ้าสิเอาเป็นเหล็กบ่หรือว่าเป็นไม้
เป็นไม้
เอาเป็นไม้เอาเนาะ
โดย
อ๋อไม้เส้นหนึ่งก็แพงนะอยู่พี่ไม้นี่เนาะเท่าใดก็
แม่น
อ๋อโครงหลังคานะ
บ่ไม้ตไม้เส้นมันนะ
อืม
บ่แต่ละเส้นนะเขาไล่เป็นเส้นเนาะ
แม่น
ก็ห้าสิบแล้วจักสะพรตอนนี้
จั่งว่าแหล้วเราก็ยังบ่ได้ถาม
อืมอือๆ
แล้วแต่เม็ดสั้นยาวล่ะวะ
อืมอือๆโอ้ยยังหลายอย่างเลยเนาะสะพรเนาะ
ยังหลายอยู่
เรือนซานเราก็บ่แม่นหลังน้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยังหลายแฮงแล้วก็ หาก็เริ่มต้นเนาะ <chuckles>
แม่น <chuckles>
หาก็ได้สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งบ่จักเนาะ
<laughs> เออ
โดย
คันว่าซั่นก็
โดย คำหลังคาแล้วได้ยังอ่ายังว่าอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
อันนี้บัดหลังคาก็ยังพ่อแม่พี่น้องประตูหน้าต่างยังเบิดเนาะ
หน้าก็ยัง
โดย
หลายอย่างพอสมควรเนาะ
อืม
โดย
อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือสิแหละเฮาก็มาดีมุกดีใจนำเพิ่นเนาะก็พอดีเห็นอ่าเพิ่นขนเครื่องขนของลงพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้นแหละเพิ่นก็ขนลงหลายๆเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้ใกล้สิแล้วเด้
อืมใกล้สิแล้วแล้วเดะจ่ายจ่ายเงินเพิ่นน่ะบ่
จ่ายแล้ว
โอ้จ่ายเพิ่นเรียบร้อยเพิ่นจึงเอามาส่ง
โดย
อ๋ออ๋อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยไปโอเคเนาะสะพรเนาะก็ถือว่าอ่ามาหาสะพรมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีนำเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาถึงสิบ่ยังบ่ทันแล้วก็ถือว่าเพิ่นก็ช่วยแบ่งเบางบเข้ามาอีกขั้นหนึ่งเนาะ
โดย โดย
โดยก็รู้แต่ว่าเป็นทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
โดย
เพิ่นเป็นคนไทยบ่คือต่างประเทศ
ยังบ่
บ่รู้คือกัน
โดย
อ๋อเพิ่นบ่ได้บอกมาบ่
โดย
อ๋อโดยโดยโดยอ้าวบ่เป็นหยังจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราลุ้นเราชมกันเนาะว่าเรือนสะพรนี่เพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วแล้วรูปทรงสิเป็นแบบใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยโดยอ่ะจั่งใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะสะพรเนาะ
โดย
โดยเราก็จะเดินทางกลับเมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำบายดีเด้อสะพรเด้
โดยสบายด
อ โดยโดยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้เรามาหาสะพรก็เห็นเพิ่นเอาบล็อกเอาหยังมาส่งเพิ่นสะพรก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็มีข่าวดีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้ช่วยเหลือเข้ามาก็สิได้เทพื้นเรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเรือนเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยโดยนี่แหละคือเรือนสะพรเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันที่เพิ่นสร้างเสาสร้างหยังมาเพิ่นก็สิได้เกาะกระเทิบออกมาข้างหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเฮ็ดบ่อนนั่งดิ้นนั่งเซาเนาะโดยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ลาวพ่อแม่พี่น้องเนาะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเข้ามาก็ดีมุกดีใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยอาจั่งใดก็ขอมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสาวไลแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยปัจจุบันคลิปนี้สาวไลกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ
ี